ให้เดาค่ะว่าพี่จะเลือกอะไร
Pink Milk
พี่ขอชาไทยแล้วกันตัวนี้น้องขาไก่นะคะ แต่ขาไก่เป็นเพียงชื่อในวงการเท่านั้นดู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 
ขาหรือขาไก่
รู้ใช่ไหมว่าถ่ายอยู่อ่ะ ดูขาเนอะ
คน
น้องแมวนี้คือ
เด็กอ้วนครับ
เด็กอ้วน
อันนี้ว่าแมวหรือเปล่า
ที่บอกว่าเป็น Dog and Game เพราะว่าที่นี่มีน้องปอมถึง
24 ตัวครับผม ประมาณ 20 ตัวขึ้นใช่ครับเวลานอนด้วยกันอย่างเงี้ยน้องก็จะแบบไต่ขึ้นมานอนบนอกเราเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ซบข้างเราอย่างเงี้ยก็คือแบบติดมากตอนนี้นะฮะเราจะมีดาวอยู่นี่ครับเห็นไหมครับลอนด้าครับผมลูกค้าอุ้มอยู่ก็คือไคโลครับผมอันนี้จะเข้า
สี black tan เนาะ
ต้นเดือนอีกตัวหนึ่ง
ดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอน
คอนเซปต์ของที่นี่คือเราตั้งใจทำร้านให้ feel เหมือนลูกค้าที่มาเที่ยวเนี่ยเหมือนมาเที่ยวต่างประเทศเหมือนอยู่ต่างประเทศขวัญใจลูกค้าชอบครับ
แต่ก็วิ่งมาหาก็จะชะงักนิดนึง <laughs> กระโดดใส่อะค่ะจะดีใจขี้เล่น
เชียงใหม่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อากาศเย็นโอ้ยสบาย
อุ๊แป๊บหนึ่งนะคะ
โทรสิโทร
ฮัลโหลพี่จันจีอยู่ไหนคะ ฮะ กลับกรุงเทพ อ้าวยังถ่ายงานไม่เสร็จเลยนะพี่จิไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเอาแค่นี้ละค่ะดีเลยค่ะทำงานให้สนุกนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่จันจิกลับกรุงเทพไปแล้วก็ยังเหลือน้องป๊อปกับพี่แตงกวานะคะเดี๋ยวจะพาไป Check in คาเฟ่แมวที่ใหญ่ที่สุด
ตอนนี้เราอยู่ที่
นิมมานเหมินค่ะพี่แตงกวาพร้อมหรือยังคะวันนี้
พร้อมเจ้า
ในเมื่อพี่จันจิไม่อยู่นะเดี๋ยวน้องป๊อปจะพาไป Check in ค่ะ Mali Cat Cafe and Bar นะคะ Come on ไปอู้กำเมืองแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับชื่อนูนนะครับเป็นผู้จัดการร้านครับ
นูนใช่ไหมคะ
น้องนูนครับ
ได้ค่ะน้องนูนเดี๋ยววันนี้พี่ให้น้องนูนแนะนำร้านนิดนึงค่ะ
ได้ครับแพ็กเกจแนะนำนะครับจะเป็น250 บาทครับได้1เครื่องดื่มแล้วก็1ชั่วโมงครับแพ็กเกจที่2นี้แนะนำก็จะเป็น8ชั่วโมงครับสามารถอยู่ได้ทั้งวันเลย
โอ้แบบอยู่แบบเช้ายันมืดได้เลย
เช้ายันมืดเลยครับใช่
โอเคพี่ได้คือหนึ่งแก้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับสามารถเลือกได้เลยครับ
พี่เป็นคนหวานหวานพี่เลือกอเมริกาโน่ค่ะ
หวานๆนะครับอเมริกาโน่
ค่ะ
ไม่ถึงหวานด้วยแต่น้ำตาลเยอะ
ให้เดาค่ะว่าพี่จะเลือกอะไร
Pink Milk
ทำไมคะเพราะ
ดูสีมันน่ารักดิ
อุ้ยพี่ขอชาไทยแล้วกัน เย้ล้างมือเหรอคะคนสวย วันนี้พี่เขา energy ล้นมากเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเขาอยากอยู่กับแมวทั้งวัน
อยากอยู่กับแมวค่ะ
แมวใส่แว่น
<laughs> ที่นี่ไม่มีกลิ่นแมวเลย คือแบบสะอาดอะสะอาดยิ่งใหญ่แล้วก็โปร่งมากเลยค่ะ โอ้โห แมวเยอะมากเลยค่ะน้องนิว
ใช่ครับ
คอนเซ็ปต์ร้านของที่นี่เป็นไงคะ
ก็จะเป็นคาเฟ่แมวเอาไว้ผ่อนคลายครับสำหรับลูกค้าที่มาเที่ยวต่างจังหวัด อยากลองแบบบรรยากาศแบบคาเฟ่แมวที่สะอาด สบาย
Confirm เรื่องความสะอาดค่ะเข้ามาแล้วคือเรา
ใช่ครับ
สะอาดเนาะ
รู้สึกไม่รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นของคาเฟ่แมว
สะอาดมากค่ะแล้วโปร่งมากด้วยอยากให้มาเลย
ส่วนใหญ่จะเห็นแบบลูกค้ามาคือแบบเขาจะนั่งเล่นกับน้องแมว
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่เราจะมีแบบไม่มีเก้าอี้เลย ให้นั่งเล่นกับพื้นตรงนี้ ให้แบบใกล้ชิดกับน้องแมวมากขึ้นครับใช่
ใกล้ชิดเนาะก็คือเราสามารถจับน้องแมวเล่นได้แต่ว่าไม่อนุญาตให้อุ้ม
จับได้ลูบได้ครับ ใช่ครับ
เนาะโอเคมา
ที่นี่มีน้องแมวกี่ตัวคะ
มีประมาณ60ตัวครับ
10 ตัว
10ตัว
สายพันธุ์อะไรบ้าง
จะมี British กับ Scottish ครับมีหูตั้งหูพับครับ
Yeah
นี่อันนี้นี่ค่ะ Scottish Fold ของแท้ของแท้
ใช่เหรอ
ใช่
และอันเนี้ย
British
ใช่เหรอ แต่ว่าพี่แอบเห็นว่ามีเพิ่มอีกสองสายพันธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นสายพันธุ์เดวาเลกกับอะไรนะคะ
Selkirk
ใช่ไหมคะ
เซลเคิร์
น้องแมวตัวนั้นนะคะคือเดวาเลก จะเห็นว่าน้องจะมีแบบจะไม่มีขนหรือมี
มีขนแต่ขนหยิก
มีขนแต่ขนหยิกแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นยังไงคะพี่แดนขนหยิกหยิก
ตัวนึงจะเป็นขนหยิกแต่ขนยาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วคนนี้นะคะตัวนี้นะคะ
ไม่น่าใช่
น้องแมวนี้คือ
คนนี้ เด็กอ้วนครับ
เด็กอ้วนโอเค
อันนี้ว่าแมวหรือเปล่า
แล้วทำยังไงให้เขาอยู่รวมกันแล้วก็แบบอาจจะมีตีกันบ้างเล็กน้อยแต่ว่าตามภาษาแมวเนาะแต่ทำยังไงให้เขาอยู่ด้วยกันอย่างสันติที่สุด
ให้อยู่กันตั้งแต่เด็กๆครับ
พี่อยากให้หนูช่วยแนะนำนิดนึงว่าแมวตัวไหนแบบรับแขกสุดๆ
รับแขกสุดๆชื่อน้องเอแคร์
เอ็กแล
ทำไมน้องถึงแบบรับแขก
เด็กๆชอบครับตัวนี้
เด็กๆชอบเป็นขวัญใจ
ขวัญใจ
ขวัญใจน้องๆหนูๆนะคะ เขาคือ Scottish Fold
ใช่ครับ
ตัวนี้น้องขาไก่นะคะ แต่ขาไก่เป็นเพียงชื่อในวงการเท่านั้น แต่ว่าชื่อจริงๆเขาชื่ออะไรคะ
ชื่อไอริสค่ะ
ไอริสนะคะแบบชื่อแบบไฮโซขึ้นมานิดนึงค่ะไอริสเป็นสายพันธุ์อะไรคะ
British Shorthair
British Shorthair นะคะ คือน้องเนี่ยเป็นขวัญใจสาวๆ เพราะว่าน้องอ้วนเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วแบบขาน้อง
โอ้ยดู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 
ขาเหมือนขาไก่
รู้ใช่ไหมว่าถ่ายอยู่อ่ะ
ดูขาน้อง
ขาเหมือนขาไก่ มาที่นี่เรายังมีเครื่องดื่มเลยแล้วน้องแมวแบบอาจจะแบบแอบมาจุ๊บจิ๊บของเราถ้าเราไม่อยากให้เขากินที่นี่มีอาหารน้องแมวให้ไหมคะ
มีครับ จะเป็นอาหารเปียกของน้องครับ
อาหารเปียกแบบนี้
ใช่ เราก็จะใส่ถ้วยให้แบบนี้เลยค่ะ
อาหารเปียกเท่าไหร่คะ
60 บาทค่ะถ้าเป็นแมวเลียจะซองละ40 บาทแต่ว่าทั้งสองอย่างเราจะใส่ถ้วยให้น้องแมวป้องกันน้องแมวกัดพลาสติกค่ะก็เลยใส่ถ้วยให้
ใช่
ถือว่ารอบคอบมากๆเลย
น้องจะแบบนี้ค่ะน้องจะยืนต่อถ้วยแบบนี้เลย
ขอมือได้ขอมือหน่อยได้ไหมคะ
น้องโหดแล้วแหละ
เดี๋ยวอันนี้ไม่ขอมือนี่ขอจานเลยลูกอันนี้ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
แล้วตัวนี้ชื่อปลานี่ค่ะ ตัวนี้คือที่สุดของในร้านแล้วค่ะชอบกินอาหารเปียกแล้วแย่งเก่งมากด้วย
คือเขาสามารถกินด้วยกันแชร์กันได้ไม่ตีกัน
ก็เดี๋ยววันนี้อยากจะทดสอบความเป็น cat lover ของพี่แตงกวาแล้วก็น้องป๊อปนิดนึงโดยที่น้องนิวน้องพนักงานเลือกน้องแมวมาคนละตัวละกันแล้วพี่จะตามหาแต่พี่อาจจะไม่ถ่ายรูปนะพี่จะแบบมองอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็จะไปตามแต่ถ้าพี่ทายถูกอ่ะพี่ได้อะไรอ่ะ
ได้เป็นน้องแมวกล่องค่ะจะเป็นพวงกุญแจแมวค่ะ
โอเค
แมวกล่องก็เป็นของฉัน
แล้วถ้าแพ้อะคะ
ถ้าแพ้ก็จะได้แค่ลูกอมค่ะอมยิ้ม
ก็ยังได้เหมือนกัน
เอาตัวนี้แล้วกันครับลูก้า
ตัวไหน
ตัวนี้ดีกว่าที่ไม่รู้
น้องลูก้าครับ
ลูก้า
อ่ะแล้วของ
พี่แตงกวาก็จะเป็นมัฟฟินครับ
มาฟิน
มันยากไปไหมมัฟฟินเพราะมันอาปากอยู่
ไม่เป็นไรค่ะดีค่ะ
โอเค
สีลูก้ามีประมาณ10 กว่าตัวแล้วจะไปเจอยังไงอะ
ผมให้เวลา1 นาทีไปตามหานะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่เราเจอสีแบบนี้นี่นี่นี่เต็มเลย
เหลืออีก20 วินะครับ8 7
คนนี้คือน้องมัฟฟิน
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับตัวนี้เลยครับ
เลือกได้แล้วเลือกได้แล้ว
ตอบค่ะตอบ ตอนนี้ค่ะ
ใกล้เคียงครับแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตัวนู้นครับ
ตัวไหนครับ
ตัวที่เดินไปเลย
ตัวนี้ครับ
โอ้ตายแล้ว เอาจริงๆนะว่าน้องไม่ตรงปก
ผลการแข่งขันเป็นยังไงคะคุณนิว
คนนี้ชนะครับ
คุณนิววันที่ชนะไหมคะ
เรามีของรางวัลให้นะครับ
นี่เป็นแมวกล่องค่ะคุณผู้ชม นี่ พวงกุญแจแมวกล่องสำหรับคนที่มาเที่ยวเชียงใหม่ค่ะถ้าอยากจะมาหาน้องแมว60ตัวเหล่านี้ค่ะมาได้ที่ไหนคะ
มาได้ตรงโรงแรมยูนิมมานเชียงใหม่ครับตั้งอยู่ที่ชั้น1ครับ
ชั้นหนึ่งค่ะเปิดปิดกี่โมงคะ
เปิด 9 โมงปิดเที่ยงคืนครับ
ปิดเที่ยงคืน
สำหรับคนที่มาเชียงใหม่นะครับถ้าอยากไปเล่นคาเฟ่แมวแนะนำให้มามาริแคทคาเฟ่นะครับ
ที่บอกว่าเป็น Dog and Game เพราะว่าที่นี่มีน้องปอมถึง
24 ตัวครับผม ประมาณ 20 ตัวขึ้นใช่ครับเวลานอนด้วยกันอย่างเงี้ยน้องก็จะแบบไต่ขึ้นมานอนบนอกเราเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ซบข้างเราอย่างเงี้ยก็คือแบบติดมาก
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะพี่แตงหนูถึงแล้วนะคะ
พี่ถึงแล้วเนี่ยที่ลานเสี่ยวเนี่ย
ลานเสี่ยวชายเมียงเหรอ
ลานเสี่ยวเชียงใหม่แน่นอนจ้ะที่มีร้านเยอะๆต้นไม้เยอะๆแล้วก็มีหมาเยอะๆด้วย
หนูก็อยู่หน้าร้านมีหมาเยอะด้วยแล้ว
ป๊อปคนสวย
เฮ้ยหนูเหมือนได้ยินเสียงพี่แตงเลยอ่ะ พี่แตง อ้าวพี่แตง คิดถึง ลงมาแล้ว เจอแล้วค่ะในที่สุดเราก็เจอแต่ทำไมมาทางนู้นนะ ไปเดี๋ยวลงไปกันดีกว่า
ลงมานี้แล้วหมาเต็มเลย
โอเคโอเค
เดินลงมาเลยจ้า
เดี๋ยวเราตรงนั้นนะเดี๋ยวหนูเดินไปหา
โอเค
พี่แตงกวา
เดี๋ยวรอพี่ป๊อปลงมา เดี๋ยวค่ะคุณน้องค่ะแป๊บนึงนะคะทำไมไม่เดินลงมาคะ
ค่ะ มันเป็นทางขึ้นไม่ใช่หรอคะมันไม่ใช่ทางลงนะ
มันเดินลงได้นะคะ น้องปอมดูสิน้องปอมเต็มไปหมดเลย
เป็นยังไงบ้างครับผมร้านหายากไหมครับ
อุ้ยหาไม่ยากเลยค่ะพอบอกร้านเสี่ยวปุ๊บมาตรงปั๊บเลยค่ะ
ฮะ โอ้
ใช่ค่ะ
ครับผม
นี่คุณพีนะคะ เป็นเจ้าของร้าน
ครับผม Water Milk Fruit Dog and Game ครับผมฮะก็คือที่นี่นั่นเอง
ที่บอกว่าเป็น Dog and Game เพราะว่าที่นี่มีน้องปอมถึง
24 ตัวครับผม
24 ตัว
ประมาณ 20 ตัวขึ้นใช่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ที่นี่เป็นร้านสำหรับเล่นบอร์ดเกมด้วย
ใช่ครับผมฮะ
โอ
พี่แจ้งน้องชอบเล่นเกมมากเลย
ได้เดี๋ยวเราเล่นกับหมาก่อนแล้วเราเล่นกับเกมทีหลัง
โอเคค่ะ
ครับผม
คุณพีคะแล้วทำไมจึงเป็นคอนเซปต์ร้านแบบนี้คะ
คอนเซปต์ใช่ไหมครับผมแรกเริ่มจริงๆผมมีสาขาแรกอยู่ที่หลังมชครับตรงประตูวิศวะแต่อันนั้นน่ะมันจะเป็นร้านเล็กทีนี้เราชอบหมาเลี้ยงหมาใช่ไหมครับแล้วหมาเราค่อนข้างเยอะหมาทุกตัวของเราก็คือรับเลี้ยงมาหมดเลยจากเจ้าของเดิมที่เขาไม่สามารถเลี้ยงดูได้นะครับผม
หมายถึงว่าน้องหมาปอมที่อยู่ในนี้20 กว่าตัวคือน้องหมาที่อุปการะมาทั้งหมด
หมา ถูกต้องครับผม
คุณพี่คะเขาทำอะไรคะเนี่ย
อ๋อเรียกลูกค้าครับผมเวลาแบบเห็นคนแปลกหน้าเดินมาใกล้ๆอย่างเงี้ยก็จะเห่าแต่พอเข้ามาเล่นด้วยแล้วเนี่ยเขาก็จะเงียบแล้ว
เป็นวิธีตกลูกค้าเข้าร้านอีกหนึ่งวิธีเอา
ใช่ครับผม
แล้วน้องหมาที่อุปการะมาเนี่ยค่ะมาจากไหนอะคะ
อ๋อ ก็คือมาจากเชียงใหม่ทั้งหมดเลยครับผม
แล้วทำไมอะจึงเป็นแบบเลือกเลี้ยงปอม
อ๋อจริงๆผมอ่ะชอบพุดเดิ้ลก่อนหน้านี้ที่จะเลี้ยงหมาอยู่ที่กรุงเทพเขาก็จะมีพุดเดิ้ล2ตัวเนี่ยก็เลี้ยงมา14ปีกับ17ปีก็คือแบบพอสิ้นรุ่นนั้นใช่ไหมครับผมก็จะเป็น2ตัวคือตุลากับต้นเดือนเนี่ยก็จะเริ่มมาเป็นปอมแล้วอันนี้เหมือนเขาให้มาครับเราก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรใช่ไหมครับเราก็เลี้ยงไปด้วยแล้วเราก็ผูกพันเราไม่ได้ติดที่รูปลักษณ์ของน้องหมาเป็นหลักเราชอบที่นิสัยใจคอของเขาแล้วก็จริงๆชอบทรงอ้วนๆหน่อยเงี้ยอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าแบบได้ตัวนี้มาเป็นตัวแรกที่เป็นตัวอ้วนแล้วก็แบบรักมากเป็นตรงท้ายเราทุกอย่างขี้อ้อนติดเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราชอบกอดชอบหอมใช่ไหมครับน้องก็จะแบบเวลานอนด้วยกันอย่างเงี้ยน้องก็จะแบบไต่ขึ้นมานอนบนอกเราเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ซบข้างเราอย่างเงี้ยก็คือแบบติดมาก
ตัวนี้เป็นตัวแรกๆที่มาแล้วตัวล่าสุดล่ะคะ
ครับผม ตัวล่าสุดก็คือพี่นัทครับผมอันนี้
พีนัทนี่ พีนัท
มานี่มาใช่ครับผมโอเค
มาอุ้มมา
อันนี้
นี่ค่ะ
ถือว่าเป็นหมาตัวที่2ที่ผมเลี้ยงเองกับมือคลอดเองกับมือพาไปผ่าคลอดแล้วก็สามารถได้ตั้งชื่อเองเพราะตัวทุกตัวที่รับเลี้ยงมาคือเป็น เจ้าของเขาตั้งมาอยู่แล้วเราก็ไม่เปลี่ยนชื่อเขาครับอันนี้ก็เป็นหมาที่เราตั้งชื่อเองฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่
โอ้จุ๊บจุ๊บ
เยอะขนาดนี้จำชื่อได้เหรอคะ
จำได้ครับผม
เฮ้ย
เรา
อ่ะลองไล่ชื่อให้ฟังหน่อย
25 ตัวใช่ไหมจะมีตัวผู้4ตัวครับก็มีกาแฟตุลาหยุนมอคค่าแล้วก็ตัวเมียนะครับผมจะมี21ตัวต้นเดือนลีต้าสโนนมสด
จันเจ้านะครับผมแล้วก็ไอหลินแตงโมมะนาวเบลลี่เกี๊ยวลันด้านาหลาชชอยมะไฟกุ๊กไก่ชีต้า
ถามตรงๆนะคะแยกยังไงคะ
มีลักษณะที่ไม่เหมือนกันแล้วก็นิสัยด้วยครับแต่ละตัวจะค่อนข้างแตกต่างกันเลยอย่างเงี้ยครับ
แอบรู้มาว่าทั้ง26ตัว
ครับ
นอนห้องเดียวกับคุณพีหมดเลย
ใช่ครับผมกินนอนด้วยกันครับ
แล้วเรื่องการดูแลอาบน้ำหวีขนอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะคุณพีทำเองหมดเลยไหม
เริ่มต้นทำเองครับตอนนี้ก็จะมีน้องมุกที่คอยช่วยครับเราก็จะอาบน้องเดือนละ2ครั้งครับผมวันหนึ่ง4ตัว5ตัวครับก็จะอาบไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ตัวไหนที่แบบรับแขกสุดๆเลยคะ
ถ้ารับแขกสุดๆล่ะครับผมตอนนี้นะฮะเราจะมีดาวอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับก็ คือนี่เลยนี่ครับเห็นไหมครับลอนด้าครับผม
รอนด้า
ใช่แล้วก็ตัวที่ลูกค้าอุ้มอยู่ก็คือไคโลครับผมอันนี้จะเข้า
ไคโลสี black tan เนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีต้นเดือนอีกตัวหนึ่งฮะก็ใช่นะก็จะโดนฝึกมาอย่างดี
โอเค ต้นเดือน นี่ค่ะ 3ดาวเด่นของร้านนะคะอยู่กับลูกค้าพอดี
อ่า นี่ครับต้นเดือนอยู่ข้างบนพอดีเลยเห็นไหมนั่นนะฮะต้นเดือนนะฮะ
ต้นเดือนต้นเดือน
ใช่นี่คือแบบจะขี้อ้อนแล้วก็เข้าหาลูกค้าครับ
นี่ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ลอน
ดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอน อย่างแตงกวามาที่นี่ค่ะมีค่าบริการอะไรยังไงบ้าง
ครับผม ก็ ค่าบริการนะครับผมคือ80 บาทจะได้เครื่องดื่มครับเป็นเมนูน้ำฟรี1แก้วไม่ว่าจะเป็นร้อนเย็นปั่นก็สามารถเลือกได้หมดเลยครับผมฮะ
อันนี้นอกจากมีโซนด้านนอกแล้วด้านในล่ะคะน้องหมาเข้าได้ไหม
ครับผม ปกติน้องหมาก็จะอยู่ข้างในด้วยครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบเราจะแบ่ง part กันช่วงที่น้องมาถึงร้านเราก็จะให้วิ่งเล่นข้างนอกพอน้องแบบ ทำภารกิจของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะพาเข้าข้างในแล้วก็พอถึงช่วงเวลาอาหารช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี้ยก็จะพาน้องออกมาอีกทีหนึ่งหรือบางทีลูกค้าอยากอยู่ outdoor เงี้ยครับก็สามารถอุ้มน้องออกมานั่งเล่นข้างนอกได้เลยฮะ
โอเคแล้วกฎระเบียบล่ะ
อุ้มหมาเนี่ยก็คือสามารถอุ้มเล่นได้เลยแต่ว่าบางทีถ้าไม่เล่นแล้วเนี่ยก็อยากให้น้องอยู่ที่พื้นเป็นหลักกับไม่นำน้องขึ้นไปชั้นบนที่เป็นชั้นบอร์ดเกมชั้น2 เพราะว่าบันไดจะค่อนข้างชันแล้วก็ถ้าเอาขึ้นไปน้องสามารถที่จะตกลงมาเองได้อย่างเงี้ยครับผมก็กฎระเบียบจะมีเท่านี้เท่านั้นเองครับผมไม่ได้
เล่นเกม โอเค
fix อะไรเยอะแยะครับ
ค่ะ
ก่อนเข้านะครับผมอันนี้ก็ต้องให้รบกวนถอดรองเท้าแล้วก็รับ slipper ครับผมเปลี่ยนเป็น slipper เข้าไปเพราะว่าหนึ่งเราก็ป้องกันความสะอาดภายในร้านด้วยสำหรับน้องๆอะไรเงี้ยครับผมหลายๆส่วนนะครับผม
โอเค นี่ถ้าเกิดใครจำชื่อน้องไม่ได้นะคะเขามีทำเนียบน้องหมา
ใช่ครับแต่
อยู่บนนี
อันนี้จะมีอยู่16ตัวแต่ยังไม่อัปเดตนะครับผมเพราะว่าจะมีล็อตหลังมาอีก
้ อันนี้ ท้องเริ่มร้องค่ะที่นี่เมื่อกี้บอกว่าเรา80
ครับผม
บาทเราได้เครื่องดื่ม1แก้ว
ใช่ครับผมเลือกได้เลยครับว่าจะเอาร้อนเย็นหรือปั่นครับผมซึ่งก็ไม่ได้มีบอกราคาเพิ่มแต่ว่ามันจะมีบางเมนูอย่างพวกมัทฉะลาเต้อย่างเงี้ยอาจจะมี
นะคะ
add เพิ่มนิดหน่อย10 บาท15 บาทเนี่ยครับผม
โอเค
ข้างบนเป็นอะไรอะคะ
เป็นบอร์ดเกมครับสามารถขึ้นไปนั่งเล่นได้เลยนะครับเกมที่ร้านเรานะค่อนข้างเยอะแบบร่วม100เกมขึ้นอย่างเงี้ยครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนมานะครับผมมาเล่นกับน้องๆได้นะครับน้องๆแล้วน่ารักแล้วก็มีบอร์ดเกมด้วยครับผม
อุ๊ย อุ๊ยกิน นี่เลิศอ่ะแบบลูกค้านั่งเล่นเกมเพลินๆก็คือไม่ต้องเสียอรรถรสระหว่างเล่นเกมเขาก็มีเครื่องดื่มขึ้นมาเสิร์ฟให้ด้านบนโกโก้เจ้มจนของแท้
และรายการ Pet Lover by Jerhigh มา Check in ที่นี่ทั้งทีค่ะ ก็มี Jerhigh More Breeder นะคะ หล่อสวยทรงดีคนสวยสุขภาพดีมาฝากค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ยังมี Jerhigh Stick นะคะ เป็นรส milky ค่ะ เป็นรสโปรดในดวงใจของน้องหมา หลายๆตัวเลยค่ะ ให้น้องไปด้วยค่ะถือไหวไหมคะเดี๋ยวช่วยถือ
ขอบคุณครับ ได้ครับผมขอบคุณครับ
Jerhigh Milky Stick มีส่วนผสมของนม พร้อมด้วยคุณค่าทางอาหารและวิตามินต่างๆ ที่เหมาะสำหรับสุนัข เพื่อให้สุนัขของคุณมีสุขภาพที่แข็งแรง สมบูรณ์ สมวัยค่ะ
งั้นให้คุณพีค่ะฝากเชิญชวนคุณผู้ชม Pet Lover by Jerhigh ค่ะมาที่นี่กันหน่อย
ครับผมก็ยังไงฝากร้าน Water Milk Fruit Dog and Game เนี่ยนะครับผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับเป็นคาเฟ่หมาตอนนี้มีน้อง25 ตัวแต่ว่าน้องๆจะมาร้านประมาณ 20 ตัวขึ้นนะครับผมก็มาได้ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะครับผมก็ยังไงถ้าใครชอบสุนัขนะครับผมอยากมาผ่อนคลายก็มาได้หรือว่าจะมาเล่นบอร์ดเกมแล้วก็มีโซนบอร์ดเกมให้เล่นนะครับกิจกรรมที่ร้านค่อนข้างมากมายและหลากหลายครับผม
ที่สำคัญมีเครื่องดื่มด้วย
ใช่ครับผม
ที่มาเที่ยวเชียงใหม่หรือว่าชาวเชียงใหม่เนาะที่อยากมาผ่อนคลายกับน้องหมาปอมเมอเรเนียนค่ะมาที่นี่ได้เลย
ครับ ครับผม
คอนเซปต์ของที่นี่คือเราตั้งใจทำร้านให้ feel เหมือนลูกค้าที่มาเที่ยวเนี่ยเหมือนมาเที่ยวต่างประเทศเหมือนอยู่ต่างประเทศเราจึงออกแบบโครงสร้างสถาปัตยกรรมให้มันเป็นแนวยุโรปเลี้ยงไว้เนี่ยเตรียมเพื่อจะกิน
จะเอาไว้กิน
ช่วงหลังออกพรรษาเตรียมจะกินละมี4ตัวตอนนี้เหลือ3ตัวกินไปตัวหนึ่งเราก็เลยเห็นแล้วเอ็นดูก็เลยว่างั้นขอ
ค่ะชื่อแหม่มค่ะ
ต่อครับผมเป็นเจ้าของร้าน 99 คาเฟ่ Restaurant ครับจริงๆ 99 เนี่ยมาจากเลขที่บ้านของที่นี่ครับเป็นเลขที่ 99 เราจึงเอาเลขที่บ้านมาตั้งเป็นชื่อคาเฟ่ครับคอนเซปต์ของที่นี่คือเราตั้งใจทำร้านให้ feel เหมือนลูกค้าที่มาเที่ยวเนี่ยเหมือนมาเที่ยวต่างประเทศเหมือนอยู่ต่างประเทศเราจึงออกแบบโครงสร้างสถาปัตยกรรมให้มันเป็นแนวยุโรปหน่อย เราแบ่งเป็นโซนๆนะครับเริ่มมาแรกเป็นอาคารสีขาวเนี่ยเป็นโซนคาเฟ่ นะครับแล้วก็ อาคารสีเขียวเนี่ยเป็นโรงนาก็เริ่มจะเป็นโซน restaurant แล้วก็บ้านสีแดงเนี่ยเราแบ่งเป็นโซน VIP ห้องคาราโอเกะแล้วก็มีเป็นบ้านพักพูลวิลล่าเป็นอาคารสีน้ำตาลแล้วก็เราก็จะมี shop เสื้อผ้าให้ลูกค้าสามารถมาเช่าหรือซื้อมาถ่ายรูปได้ ไฮไลท์ด้านนอกก็จะเป็นลำธารนะครับแล้วก็จะมีน้องห่าน คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวซึ่งห่านของเราเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งคือห่านของเราจะไม่ดุ ลูกค้าจะสามารถเข้าใกล้ไปถ่ายรูปได้ครับ
ต้องหานะคะไปเอามาจากไหนอะ
ห่านเนี่ยนะครับตัวแรกๆเนี่ยเรามาจากพอดีเราไปซื้อต้นไม้ แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาเลี้ยงแล้วเราก็ไปเห็นก็เลยถามเขาว่าอันนี้เลี้ยงไว้เหรอเขาบอกว่าเลี้ยงไว้เนี่ยเตรียมเพื่อจะกิน ช่วงหลังออกพรรษาเตรียมจะกินละมี4ตัวตอนนี้เหลือ3ตัวกินไปตัวหนึ่งเราก็เลยเห็นแล้วเอ็นดูก็เลยบอกงั้นขอซื้อกลับมาเหมือนถ่ายมาเงี้ยครับเอามาเลี้ยงไว้แล้วตอนนี้พอมี3ตัวหลังเราก็กลัวเขาเหงาก็เลยไปหาซื้อจากฟาร์มเข้ามาเพิ่มตอนนี้ก็มีทั้งหมด8ตัวครับตอนแรกตั้งชื่อแต่ตอนนี้เลยเขาไม่รู้จักชื่อเขาแล้วครับ
ตอนนี้ก็จะจำได้เซตแรกอะค่ะชื่อพี่หล่อ
มีตัวหนึ่ง
จะมีอันนั้นจะอุ้มได้เดี๋ยวให้เลย
ชื่อสุดหล่อ
ใช่ค่ะอุ้มได้
ตอนนั้นจะอุ้มได้ครับ
อุ้มได้ด้วยค่ะไม่กัดไม่จิก
น้องตัวนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ชื่อผัดไทยอายุประมาณ
1 ขวบี
1 ป ก็เป็นลูกหมาจรพอดีเขาออกลูกมาแล้วชาวบ้านแถวนี้ไม่มีคนเลี้ยงเขาก็เลยเอามาให้เราช่วยเลี้ยงไว้ครับ
ทำไมถึงชื่อผัดไทย
พอดีเราตั้งตาม เมนูที่ร้านที่ลูกค้าชอบสั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตั้งชื่อผัดไทยอย่างเงี้ยครับขวัญใจลูกค้าชอบครับ มาก็จะมาถามถึง
แขกเข้ามาก็จะวิ่งวิ่งมาหาแต่ก็วิ่งมาหาก็จะชะงักนิดนึง <laughs> กระโดดก็ลูกค้าโดนกระโดดใส่อะค่ะเขาแบบจะดีใจขี้เล่น
ก็ซนครับ
เป็นที่รัก
<laughs> ซนนิดหน่อย
เป็นที่รักของลูกค้าลูกค้าชอบเนี่ยค่ะเพราะว่า น้องจะแบบ ไม่จะค่อยเหมือนราคาสั้นๆพันธุ์ผสมอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนเหมือนอะไรนะคาปิบาร่าอะไรอย่างเงี้ย
เห็นในเพจนะคะชอบลงเรื่องราวเกี่ยวกับผัดไทยใครเป็นคนลงคะ
อ๋อพี่เอง
ก็จะเป็นคุณแม่
ทำไมคะทำไมถึงแบบชอบลงเกี่ยวกับเล่าเรื่องราวน่ารักน่ารักของน้อง
เพราะว่าแบบ มันจะมีมุมที่ลูกค้าบางท่านเขาก็ยังไม่เห็นเนี่ยค่ะมาแบบบางทีขี้เล่นนอนแช่น้ำฟังเพลงชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอยากให้ลูกค้าบางท่านที่เขาก็ยังติดตามหรือว่าลูกค้าที่ยังไม่เคยมาที่ร้านเนี่ยค่ะอยากเห็นมุมชายมีแฟนคลับนิดนึง
แฟนคลับ ก็มีแฟนคลับของ
จะเห็นเขามีเพื่อนด้วยใช่ไหมคะตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะตีนโต
จะมาตอนเย็นๆก็เป็นหมาชาวบ้านแถวเนี้ยครับแต่ชอบมาเล่นแถวนี้ชื่อตินโต
งั้นพูดถึงในส่วนของคาเฟ่สีขาวของเราบ้าง
ถ้าอาหารเนี่ยเป็นพี่ต่อเพราะแกชอบกิน
พอดีอาหารเนี่ยจะเป็นคอนเซปต์จะเป็น แนวตามที่เราชอบกินเลยครับอาหารเราจะมีทั้งอาหารไทยยุโรปนะครับแล้วก็เป็นอาหารเมืองรสชาติก็จะออกแนวแบบครบเครื่องจัดจ้านหน่อยเนี่ยครับเมนูแนะนำก็จะเป็นกุ้งผัดพริกเกลือ สเต็กนะครับแล้วก็ยำวุ้นเส้นโบราณจะมีสปาเกตตี้ขี้เมานะครับไม่ก็ข้าวซอยแล้วก็อร่อยครับ สูตรก็จริงๆเราก็เอาตามที่เราชอบทานเราก็จะบอกโจทย์เชฟไปว่าขอรสชาติประมาณนี้ประมาณนี้ครับ feedback ที่เราจากลูกค้าที่มานะครับลูกค้าก็จะบอกว่าชอบมาที่นี่คือมุมถ่ายรูปเยอะสวยแล้วก็อาหารอร่อยมีน้องห่านน้องหมาคอยต้อนรับ เหมือนเป็นพนักงานต้อนรับของร้านด้วยนะครับชอบมาถ่ายรูป ก็ยังไงก็ฝากนะครับ 99 Cafe Restaurant นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวเปิดทุกวันครับตั้งแต่ 9 โมงถึง 3 ทุ่มสำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นเข้าใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากจะจัดงานเลี้ยงเล็กๆจัดงานวันเกิดจัดงานเลี้ยงบริษัทของเราเป็นพูลวิลล่านะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์ในเพจได้เลยครับ